รับสมัครล่าสุดคนไทยไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นนะครับ ฝึกครบ 3 ปี มีรายได้รวมกว่า 1,600,000 บาท กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานของไทยนะครับ ร่วมกับองค์กร IM Japan นะครับ รับสมัครคนไทยไปฝึกงานเทคนิคที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและอุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับตำแหน่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิค ประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและอุตสาหกรรมก่อสร้าง ฟรีค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับเมื่อฝึกปฏิบัติงานครบ 3 ปี โดยผู้ผ่านการคัดเลือกเดือนแรกจะได้รับเบี้ยเลี้ยงประมาณ 19,000 บาท ค่าที่พัก ค่าน้ำ ค่าไฟ ฟรี เดือนที่ 2 จะได้ค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของทางญี่ปุ่นนะครับ หรือประมาณ 41,000 บาทต่อเดือน ไม่รวมค่าทำงานล่วงเวลา เมื่อฝึกครบตามสัญญาจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกงาน และเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพอีกประมาณ 145,000 บาทนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเมื่อกลับถึงประเทศไทย รวมรายได้ตลอด 3 ปีที่ฝึกงานที่ญี่ปุ่นจะได้เงินประมาณ 1,600,000 บาทนะครับ ก็เรียกว่ารายได้ดี สวัสดิการดี และได้ประกาศนียบัตรนำมาต่อยอดประกอบอาชีพได้อีกมากมายนะครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถสมัครได้แล้วทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับ หรือว่าเข้าไปติดต่อโดยตรงที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดทั่วประเทศก็ได้นะครับ บอกว่าสนใจจะไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นกับองค์กร IM Japan ชุดล่าสุดนะครับ ซึ่งชุดล่าสุดเนี้ยก็มีทั้งหมด 5 รอบนะครับ รอบที่ 1 ก็รับสมัครระหว่างวันที่ 12 กุมภาพันธ์ถึง 9 มีนาคมนี้นะครับ ก็สมัครได้เลยนะครับ จะมีทั้งหมด 5 รอบนะครับ รอบที่ 1 นี้ท่านสมัครได้เลยนะครับ โดยคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ ก็คือเป็นเพศชายอายุ 18 ถึง 30 ปี จบการศึกษาชั้นม.6 หรือปวช หรือปวส นะครับ ไม่จำกัดสาขาวิชา ไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่เคยทำงานหรือเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะไปฝึกงานในประเภทอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ ก็มีงานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ งานบำรุงรักษาเครื่องจักร งานหล่อหรือขึ้นรูปพลาสติก งานซ่อมบำรุงรักษารถยนต์ งานแปรรูปอาหารเป็นต้นนะครับสำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้างก็มีงานนั่งร้าน งานก่อสร้างแบบหล่อ งานก่อสร้างโครงเหล็ก งานทำระบบกันซึม งานเดินท่อเป็นต้นนะครับคือท่านใดมีทักษะพื้นฐานด้านงานเหล่านี้ก็เรียกว่ามีโอกาสสูงที่จะผ่านการคัดเลือกนะครับไปฝึก3ปีได้เงินรวม 1,600,000 บาทนะครับแล้วก็ประกาศนียบัตร นำมาต่อยอดประกอบอาชีพได้อีกมากมายนะครับสนใจก็สมัครได้แล้ว ถ้าสมัครทางออนไลน์ก็เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับหรือว่าจะไปติดต่อสอบถามด้วยตัวเองก็เชิญได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกแห่งทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากนี้นะครับก็โทรได้ที่เบอร์ 022459428 นะครับหรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับก็คือ 1694 นะครับแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 1506 กด 2 กรมการจัดหางานครับ